สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องนี่คือมังคุด มังคุดสองปีเด้อครับพี่น้องผมเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ สองปีอะมีผู้ใดเฮ็ดได้งามกว่านี้แหน่บ่ครับหรือว่าแค่นี้ยังแบบธรรมดาหรือยังไงผมไม่รู้อะแต่ว่าผมทำเนี่ยคือสองปีอะผมปลูกได้แค่นี้ นี่เป็นมังคุดเนาะ แล้วผมทำโคนเรียบร้อยแล้วไก่ก็มาเขี่ยให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรดน้ำครับมื้ออื่นสิรดน้ำครับพี่น้อง นี่เพิ่งทำโคนเสร็จวันนี้นะทำเสร็จไก่ก็มาจัดการให้พอดีเลยนะประมาณนี้แหละครับพี่น้องผมมีโคนแบบนี้คือผมขนาดบอกว่าทำโคนแบบนี้กันไก่มาเขี่ยมันก็ยังมาเขี่ยอยู่เนาะแต่ว่าเป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวก็ทั้งทำใหม่นี่แหละสองปีครับพี่น้องผมได้ซ้ำนี่แหละก็ไม่ใช่ว่าเลือกเอาเฉพาะต้นที่สวยๆมาถ่ายให้ดูนะคือที่ผมลงไปก่อนหน้านี้แล้วที่ทำโคนน่ะที่ทำโคนมังคุดน่ะก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับเนี่ยได้ซ้ำนี่แหละครับมันกำลังจะแตกยอดเนาะอันนี้ผมไม่ค่อยได้ฉีดยาเท่าไหร่เนี่ยคือมังคุดนะถ้าแตกใบอ่อนปุ๊บจะฉีดยาเนี่ยใบเขาจะสวยนะครับใบเขาจะสวยนี่ผมไม่ค่อยได้ฉีดยาเห็นบ่ครับใบเขาสีงิกสีงองสิครับถ้าแตกใบออกมาปุ๊บเลยฉีดยาเลยนะโอเคครับพี่น้องใบเขาสีเขียวสีงามแต่ของผมผมไม่ได้ไม่ได้ฉีดยาเนาะก็เฮ็ดแบบนี้กึ่งธรรมชาติแน่กึ่งแต่ผมจะใส่ใส่อ่าคือผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะผมไม่ได้ใส่เคมีนะครับเนี่ยกำลังจะเป็นทรงพุ่มก็กำลังจะสวยนี่แหละไปซื้อมาตอนซื้ออ่ะซื้อต้นละร้อยเจ็ดสิบเด้อพี่น้องมังคุดแพงๆเด้อไอ้ที่ว่าทุเรียนแพงเขายิ่งขึ้นตามเนาะตอนนี้ทุเรียนก็เบี้ยเบี้ยหรือต้นพันธุ์ทุเรียนก็อย่างแพงนะครับมังคุดก็เลยต้องแพงแต่จริงๆแล้วมังคุดเขาก็ประมาณราคานี้อยู่แล้วแหละนะร้อยต่ำสุดคือร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบแล้วก็สองร้อยแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์นะครับแต่ผมซื้อไซส์แบบขนาดไซส์เล็กๆมานะผมไม่ได้ซื้อไซส์ใหญ่นะครับก็ยังตั้งร้อยเจ็ดสิบแต่มาต้นเขาก็สวยครับไม่ไม่ผิดหวังลำต้นเขาก็ถือว่าถือว่าโอเคนะในในความในความคิดของผมในมุมมองของผมผมว่ามันโอเคอะครับเพราะว่าลำอ่ามังคุดสองปีอะได้ประมาณนี้มันก็ก็โอเคแล้วแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งมังคุดมังคุดกับลองกองเดี๋ยวผมจะไปถ่ายลองกองให้ดูนะครับผมปลูกพร้อมกันนะปลูกพร้อมกันกับลองกองก็คือ มังคุดมันจะให้ผลผลิตก็ประมาณ หกเจ็ด ปีอะนะ กว่าจะได้กินลูก แล้วก็ มันจะเป็นพืชที่โตช้า โตช้ากว่าพืชชนิดอื่นๆนะครับ ทั้งมังคุด นะครับ มังคุดและลองกอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายลองกองให้ดู เนี่ยครับ ไอ้ที่ว่างๆนะนะ ผมก็จะลงลงทุเรียนนะครับ ผมเอายางออกแล้ว ผมจะลงทุเรียนแต่รอให้เขามาเกลี่ยพื้นที่ให้ผมก่อน แต่เดี๋ยวว่าจะลงมังคุดด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้ก็ นี่แหละประมาณนี้ มังคุดสองปีแล้วเป็นพืชที่ ให้ผลผลิตสร้าง <coughs> ใครจะกิน ใครจะกิน หรือใครจะปลูกก็ต้องใจเย็นๆ อันนี้ผมไม่ได้ปลูกแบบ แบบเชิงธุรกิจนะครับ ผมปลูกแบบ คือถ้าเกิด ใครมาก็ จะได้มีให้เขากินอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าทุเรียนที่ ที่ผมปลูกไว้เนี่ยประมาณสักห้าร้อยต้น เดี๋ยวผมจะลงประมาณสักห้าร้อยต้นนะครับ ที่ประมาณ สิบแปดไร่ นะครับ สิบแปด สิบเก้าไร่นะครับ ผมจะลง ลงทุเรียนทั้งหมด อาจจะลงหมอนทองทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ส่วน ส่วนมังคุดนี้ก็คือจะเข้ามาในสวนก็จะให้มีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลองกองนะครับ ละมุดผมก็มีแล้วนะครับ กล้วยอะไรพวกนี้ผมก็มีแล้ว คือ คือเข้ามาในสวนคือให้มีกินทุกอย่าง ถึงมันจะไม่มาก แต่ก็ให้มีไว้ติดสวนนะครับ แบ่งพื้นที่ไป คือมังคุดนี่ผมมีอยู่ประมาณสิบต้น ผมปลูกไว้สิบต้นนะครับ ส่วนลองกองผมปลูกไว้อยู่หกต้นนะครับ ส่วน มะยงมะปรางอย่างละสองต้นนะครับ มะยงมะปรางก็ มีลูกได้กินแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันสำหรับมะยงมะปรางนะครับ ใช้เวลานานเหมือนกัน แล้วก็เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะรักษายากด้วยนะครับผม ต้องดูแลและเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับ เอาละครับพี่น้องนี่คือมังมังคุดสองปีเนาะ เอามา อวดพี่อวดน้องกะสิประมาณนี้แหละเนาะครับกะฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจในสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่นะครับพี่น้อง มีหยังกะ โทรมาติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม